ครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เรามาเก็บน้อยหน่านะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ โอ้ สุกด้วยนะครับ ก็พอดีน้อยหน่า อันนี้เป็นลูกยอดนะครับ ที่เรามาเก็บนี่ ที่เราบอกว่ารออีกหน่อยเราจะได้ลูกยอดนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาเก็บแล้วนะครับ อันนี้ลูกยอดนะครับ แต่อยู่โคนต้น <laughs> นะครับ พอดี วันนี้ผมจะเข้าราชวิถีนะครับ ก็ไปรับน้องนะครับ น้องเป็นพยาบาลอยู่นะครับ ก็เลยเดินทางเข้าไปนะครับ ก็เก็บน้อยหน่าไปฝากนะครับ อันนี้เรามาไม่ได้เก็บขายนะครับ มาเก็บไปฝากนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าสักเข่งหรือสองเข่งนะครับ แต่ไปฝากไม่กี่โลหรอกครับ <laughs> ก็พอดีมีคนสั่งไว้นะครับว่าอยากกินน้อยหน่านะครับ เราก็เลยมาเดินเก็บน้อยหน่านะครับ ก็พามาดูนะครับว่าติดยังไง ดกไหมนะครับ ดูนะครับ ดกไม่ดกก็ดูเอานะครับ ก็คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เพราะว่าเรามาเก็บน้อยหน่านะครับ ก็ทุกคนก็คงจะเก็บเป็นนะครับ ก็มองขาวๆนะครับ ดูขาวๆ บางคนขนาดผมเก็บตาตึงหน่อยก็ยังติผมเลย โอ้ ยังเขียวอยู่เลยนั่นน่ะ เก็บ แสดงว่าทุกคนเนี่ยเก็บเป็นกันแล้วนะครับ ก็เราก็จะไม่อธิบายนะครับ เรื่องการเก็บน้อยหน่านะครับ เก็บยังไงนะครับ เอาเป็นว่าผมพามาดูน้อยหน่าว่าน้อยหน่านี่ผมใหญ่ที่ว่าใกล้จะเก็บได้หรือยังนะครับ นี่เป็นที่เห็นนี่เป็นตอทวายนะครับ ก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ อีกสักน่าจะประมาณครึ่งเดือนหรือ 1 เดือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่เราก็ได้ อันนี้เป็นน้อยหน่าปลายกิ่งนะครับ ก็สังเกตดูก็มีเพลี้ยมั่งนิดหน่อยนะครับ ก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าสังเกตดูในต้นไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเด็ดไปเขาก็ไปกับลูกนะครับ เราก็เลยปล่อยเขานะครับ ก็นานๆจะเจอสักทีนะครับ พอดีเวรที่แล้วผมก็เก็บไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็รอบนี้เราลัดเวรนะครับ จริงๆต้องเก็บอีก 3 วันนะครับ ถึงจะมาเก็บ แต่พอดีเราต้องการไปธุระนะครับ คือไปรับน้องนะครับ เราก็เลยต้องเก็บนะครับ เพื่อว่าเอาไปแจกนะครับ นี่ครับน้อยหน่าปลายกิ่งนะครับ ลูกก็ส่วนใหญ่น้อยหน่าปลายกิ่งลูกใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเขาติดรุ่นนี้จะติดน้อยนะครับ ก็จะลูกใหญ่หน่อยนะครับ ทำไมถึงเรียกปลายกิ่งนะครับ ปกติน้อยหน่าเนี่ยเขาจะติดอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือช่วงตอที่เราตัดใช่ไหมครับ อันนี้เขาจะติดช่วงนี้ อันนี้คือปลายกิ่งปลายแล้วนะครับ แล้วฝักเขาน้อยหน่าเขาจะแก่ก็พอดีว่ามันก็ออกไปเรื่อยนะครับ จริงๆแล้วเรียกปลายกิ่ง หรือเรียกว่าลูกยอดนั่นเองนะครับ บางคลิปที่ผมลงไว้นะครับ ว่าน้อยหน่าลูกยอดนะครับ รออีกหน่อยจะได้ลูกยอดนะ นี่นะครับ โอ้ มาไม่ทันนกนะครับ นกเล่นซะเป็นรูเลยนะครับ เด็ดทิ้งไปนะครับ ก็จริงๆก็อยากจะทำให้สักคนดูดูยาวๆไปนะครับ อธิบายไป แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ผมทำมา 3 ปีละ อะไรที่มีสาระผมก็พูดไปแล้ว เหลือแต่ไร้สาระแล้วล่ะนะครับ ก็เอาเป็นว่าดูไว้นะครับว่าวันๆผมทำอะไรมั่งนะครับ ก็พอนะครับ ไม่ต้องดูแล้วว่าตอนนี้มีสาระอะไรมั่งนะครับ เพราะว่านะครับก็มีเพี้ยนมั่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องดูแล้วว่ามีสาระนะครับ ตอนหลังๆนี้ก็หมดสาระแล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ 3 ปีนะ จนมีคนทักมานะครับ พูดแต่เรื่องเก่าๆนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ พอดีว่าความคิดไม่ค่อยพุ่งนะครับ เจรจาไม่ค่อยเก่งนะครับ ความถนัดในการพูดไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็เป็นว่าเดินไปก็คลิปนี้มันอาจจะสั่นไปบ้างนะครับ เพราะว่าเรามาเก็บน้อยหน่านะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นคลิปที่เราเดินนะครับ เป็นคลิปที่เราเดิน เพราะฉะนั้นเราก็จะภาพมันอาจจะเคลื่อนไหวนะครับ ก็เอา 6 นาทีก็พอนะครับ เพราะว่าอยากจะทำให้ได้ 9 ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ